มันจะออกทีทีสามระเบิดระเบิดเสร็จอะมันจะระเบิดรอบตัวมันเป็นน้ำแข็งอย่าไปอยู่ใกล้นะคือตีเสร็จมันระเบิดมันจะระเบิดรอบสามปุ๊บมารวมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกทีตอนรวมปะเอาเลยพี่เดี๋ยวยันหมด ปะ เอานะ ออกจากตัวบอส
ตับแดง
โดมก่อนใช่ไหม
แดง
โดมโดมโดม
รวมรวมรวม
โดมโดมโดม
แม่งโดมกลางหายมันวะ
รวม
โอ
ไม่ไม่ผมสมก้ได้สมกได้โอเค พี่บอมไปยืนหน้าหน่อยพี่ แยกแยก
ตามพี่ท็อปอะ
ไม่ใช่
ไม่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 ต้อง
ไม่ใช่มา ไม่
เหรอ
ถามตาตามคนบล็อก
ได้ตามคนที่ชื่ออยู่บนหัวมันมีสิทธิ์ตามคนบล็อกเยอะกว่า
เดี๋ยวพี่จะตีใช่ไหม
และพิษและพิษจะมาเหยียบคนละบ่อนะ ไอ้บอส
บอสบอส
เดี๋ยวเพิ่งออกจากบอสโอเค แล้วพิษจะมาเก็บคนละบ่อ
พิษเหยียบคนละบ่อแล้วครับต้องต้องช่วยกันเหยียบนะอย่าให้เพื่อนเหยียบเยอะ
พอพอเก็บพอเก็บพิษปุ๊บกดปั๊มยาเลยเนี่ยพิษมาแล้วคนละบ่อ
ระบอเหยียบแล้วระบอระบอ
มาบ่อนี้เหยียบแล้วโอเค
เอาเอาบ่อนี้มาบ่อนี้
ในซู
เอาเนี่ยพอเก็บพิษปุ๊บกินยาสู้เลย หรือถ้ามียาแก้พิษก็กลัวตายก็กดยาแก้พิษไป นี่มันอีกเรื่อง
แม่งโดนตวัด
อ่ะคุณก้อนหัวใจหายแล้วเฮียโคตรเร็วเลย
โดนตวัดโอ้โหเมื่อกี้
ต้องต้องหลบ skill ต้องหลบ skill ด้วยถ้าเกิด ไม่หลบ skill ก็ก็ตายเหมือนเดิม
แต่ฟ้าตีได้แต่ฟ้าตีได้ตีได้แต่หลบวง
ตีได้แต่แต่
แม่ง
ด้วยวง
ดูด้วยอย่าดูด้วย
จีจีเลย
วงวง
ดูวงด้วยอย่าอย่าไปตีเพลิน
เนี่ยเหยียบพิษไม่ได้แล้ว
มามามาอันนี้จะบล็อกก่อนเดี๋ยวบล็อกก่อน
ไปรวมรวมออกจากบอสออกจากบอส น่ะมันจะระเบิดคุณก๊อตแม่งไม่เคยจำอ่ะ
จริงๆนะไม่เคยออกเลย
เออลืมรู้ดีเลยตรงเนี้ย
เอาหลุด
ผมบอกให้ผมบอกให้ไม่เป็นไร
โอเคได้
ผมมีต่ออีกนะ
ไม่ยิงกูบ้างวะเราจะได้เพิ่มไอ้สัตว์
บอส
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 สวย แยก
พิษจะมาพิษจะมา
เก็บแล้วหนึ่งอัน
ผมเหยียบแล้วผมเหยียบแล้ว
นี่นะ
จบแล้ว
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
อ่าผมเยี่ยมอันนี้ โอเคเอา
ไว้แค่นี้แหละ
บอสแม่งหลบหลีกอย่างเดียวเลยวะ เอ้าชิบหายละ
ไป
พี่ท็อปมีสโมองไหม กดทันโดมไปแล้ว
ทำไมอ่ะ อ้าว
ผมมีอยู่ผมมีอยู่
ดาบไปดาบไป ดาบแดงถอยมา
ตัดแดงออกจากบอส
ไป
ถอยมาโมกโมกด้วยหมอกหมอก
ออกจากบอส
ลงดิ
หมอก หมอกมาหมอกมาโอเค
เฮ้ย พิษสองอันอ่ะ
ผมมีต่อผมมีต่ออยู่
พิษสองอัน
พี่สามอันกูเอาไฟกูเอาไฟ
สองอัน
ไม่เดี๋ยวผมเอาสองอันนู้นเลยเดี๋ยวผมเหยียบเอง
กูเอาไฟนะ
เดี๋ยวผมเหยียบสองอันนู้นเองอย่าเพิ่งไปไหนนี่คุณก๊อตมึงจะไปไหน
เอาละ
เนี่ยแต่ก็พากูตามไปด้วยเลยยัดเข้
ลืมลืม
มันมีสามอันนะพี่ท็อปเอาไง
แยกแยก
เดี๋ยวผมไปขวากัน
แยก
ขวาอย่าแบ่งกันเหยียบเลยกูเอาไฟอันเดียว
ผมเอากลางอะเอากลางเอง
เอาอันไกลสุดเอง จับแล้วเหยียบตาย
ไอ้บอกเตรียมฟอสเตรียมเตรียมฟอส เวลาฟอสอะมันยังยื้อเวลาพิษได้ไงเราไม่โดนเราไม่โดนพิษด้วย ไม่ต้องรีบบอกก็ได้
แดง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 
เหยียบพี่เลยนะ โอ้โหเตะพี่สอง
เอ้าไอ้เหี้ยลืมดูหวยเอ้ยเฮ้ยมารวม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 เร็วเร็วทำโมให้โอเค
โอ้
โหกูจะตายว่ะลืมหลบว่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
โหโดนแทง
ผู้เหี้ย
เหมือนเดิมเดี๋ยวกูเอาไฟเดี๋ยวกูเอาไฟเหมือนเดิมเอากูบัฟนี่ให้เดี๋ยวกูเอาไฟเหมือนเดิมนะ
ขวาใครจะเอาอันแรก
ผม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 เก็บทั้งสองอันเลย
คุยกันคุยกัน
ไม่ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นถ้าไอ้นี่ได้อยู่
ว่าใครจะเอาไหน
ใครเก็บอันนู้น
อ่ะเฮ้ยเก็บสองอันเลยเหรอเออ
ไอ้ผมขอบ๊อบคี ผมขอบ๊อบคีนะเมื่อกี้แต่ไม่ได้คีนะไปฟอส
เสียสละครั้งยิ่งใหญ่
พอด
ฟอสฟอสฟอส
ไม่ต้องรีบออกไม่ต้องรีบออก
ไม่ทัน
เนี่ยถ้าถ้ารีบออกปุ๊บมึงจะโดนเตะอ่ะบิน
ไม่ผมตีอยู่ไงพี่แต่มันไม่โดนเอฟพอดีเลยเออคอมโบอยู่อ่ะ
เออมันเลยหลุดเลย
ไม่เวลาฟอสมึงต้องปล่อยแล้ว
เฮ้ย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 
ต้องปล่อยอยู่ตีเลย
พิษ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 
ดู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 
กูเหยียบเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเหยียบแล้ว
เก็บอันนี้ให้
อย่าพิษหน่อยครับอย่าพิษหน่อยครับ
ก๊อตออก
เหยียบไปแล้วอันนึง
สวย
<coughs> ไอ้ krirk มึงโดนสีแดงโอ้รอดได้ไงวะ
อ่า
ผมมึงแค่ให้เพื่อนตาย
รวมดิรวมดิ
อ๋อ
เนี่
กู
เอา
ยช้าคุณ
ดาวอีก
ทำไปอย่างนั้นน่ะ
ก๊อตบล็อกคุณก๊อตบล็อก
กูดาวกูดาว
อ๋อไม่เป็นไรบล็อกไปเดี๋ยวมาอีกรอบพี่บอมก็บล็อกแล้วกัน
จะตายกูจะตายเรียบร้อยเสียไปแล้วอันหนึ่ง
พี่บ
มาแล้ว
มามาละ
อมบล็อกด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซ้ายซ้ายฟอสฟอส
ฟอส ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนพี่บอม
โอ้โห
เดี๋ยวผมเดินไปบล็อกให้
ไปบล็อกเลยนะไปทางซ้าย ไม่รู้ตามใครเหมือนกัน
เออมันไม่ออกพี่บอมมันไม่ได้มันมันไม่เด้ง เด้งแล้วพี่บอมมันเด้งแล้ว
มาละ
เหยียบพิษหน่อยเหยียบเอง มันพลาดตรงที่เราไม่รวมกันนะ ก็เลยกระจายอย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยรวมมันรวมเลยมันรวมเลยรวมเลย
เหยียบพี่คนหนึ่งพี่กูติดพิษอยู่
ผมเยี่ยมเองผมเยี่ยมเองอ๋อโอเครวมรวมรวมเร็ว
ติด
มันมีอีกลูกนะพี่ปอม
เออเดี๋ยวบล็อกให้ก็ได้ไม่เป็นไร
บอกให้บอกให้พี่บอกให้
แอสซินแอสซินก็บล็อกได้นะเลขเลขสองอ่ะ
ใช่
ฟอส
บอส
ฟอส
ไปเร็วพิษพิษพิษอันนึง
ตัดไป เดี๋ยว
เก็บเอง
เฮ้ยมันโอ้มัน
พี่นี้
โอ้ไม่ทันละ
ได้อูดไปเฮีย
อืม
เดี๋ยวรีบรีบตีเลยรีบตีเลยเร็วเดี๋ยวมันโกรธ
เอาตายเอาตาย
สวย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เออ
เก็บกล่อง
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งเก็บกล่องเพิ่งเก็บกล่องเปิดดูของตัวเองก่อน
อย่าเพิ่งเก็บกล่องเปิดกล่องก่อนนะเปิดกล่องก่อนนะอย่าเพิ่งเก็บกล่องนะเปิด
ยังไม่ตาย เออ รอบนี้ไม่ตาย
เนี่ยมาได้ เจ็ดจี ห้าสิบเงินพี่ไม่มี
พี่ปอมผมได้ชุด
กูได้ชุด
วีนะ
อีกแล้วอ่ะ
กูได้ชุดกูได้ชุดว่ะ
ชุดอะไรพี่
โอ้ผมก็ได้ชุดว่ะ
ชุดเนี่ย
ชุดเลยชุดเนี่ย
โอ้ผมไม่ได้ชุดเลยไม่ได้ไม่ได้จริงวะคุย
เอ้าทำไมต้องเปิดก่อนเหรอ
ไม่เปิดก่อนเพื่อได้เผื่อได้เครื่องประดับจะได้แบบให้เพื่อนเอาคนอื่นไป
อ๋อ
พี่บอมเลขแปดมันมีคีย์แมนปะ
อ้าว
เนี่ยได้ชุดเนี่ย
เลขเจ็ดแต่มีเลขเจ็ดมี
อุ้ยไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เลขแปดไม่มี
เปิดกันหมดยังเปิดกันหมดบ้างเครื่องประดับหมดแล้วนะ
เฮ้ยกูได้คิดแม่งได้เจ็ดว่ะเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยได้หมวก
ตอนนี้ อสุราเหรอ
หมวกอะไรวะเนี่ย
ไฟมาท็อป
ไอชุดมาผมขอชุดนะเฮ้ยสร้อย
ไฟมา
เฮ้ย
กูเอาสร้อยกู
มา
ช่วย
เอาสร้อยเอามาชุดไป
โอ้พี่บอมโอ้เร็วอ่ะเยี่ยพูดเร็ว
ขอกล่อง ขอกล่อง
แต่ท็อปเอาชุดไปอ่ะ
เลย
เอาจริงๆนะ ผมได้สร้อยมาแล้ว ผมไม่แย่งอ่ะ
ท็อปท็อปบอกได้สร้อยเหรอ
ก็เนี่ยเพิ่งได้สร้อยรอบเมื่อกี้ รอบเนี้ยรอบที่เปิดเนี่ย
โอ้เรื่องว่ะ
โอ้ผมก็อยากได้อ่ะ
다 른 파 티원 이 낙찰 받았습니다.
กล่อง
เขาบอกเราว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
다음
ชุดไปแล้วอ่ะ
พี่ไม่เป็นไร
경매가 시작됩 니다.
อาโฟครับโฟให้เอาครับแปด
ไม่เอา
โตเมา
경 매
ไม่เอาผม
ไป
를 양 다른 파티원 이 낙 찰받았습니 다.
ไม่เอาสักอย่างอะตอนเนี้ยผมไม่มีอะไรละผมไม่ต้องการอะไรสักอย่างอะตอนนี้
다음 경 매
เอาเสื้อ
โฟ
가 시작됩
ไหม
ท็อปท็อปดูโฟแปดท็อปดูโฟ
니다.
ใช่
แปด
นี่ไงโซแปดที่ผมจะอยากจะได้
경 매를 양
เอาเสื้อไหมครับ
อ่าดูว่ามันมีคีย์ไหมคีย์แม่น
ไม่มีแม่นไม่มีแม่น
ไม่มีแม่นนะ
เสื้อได้มาสองตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่มีนะนั้นผมเอาแล้วกัน
อ่ะคุณก๊อตเอาไปก่อนก็ได้เสื้อไม่เป็นไร
รอบเมื่อกี้รอบเมื่อ
เอาเปล่า
ไม่ไม่เอาคุณก๊อตเอาไป
รอบ
อ๋อ
ก่อนก็ได้
다른 파
รอบเมื่อ
ผม
티원 이
กี้ประมูล
มันไม่สวย
낙 찰 받
ได้
ผมไม่ซีเท่าไหร่
았습니다.
รอบนี้เปิด
다음
อืม
ได้
경매가 시작됩니다.
เออมึงไม่อยากได้เลยเหรอ
ฮะโหมาเกาะขนาดนี้ก็บุญและผ่านเนี่ยแหม่
경 매를 양보받 았습니다.
<laughs>
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแบ่ง